แม่คำวังแม่ทองคำแม่หนูแสงแม่วันทีแม่พันนีนะครับ
มื้อนี้บ้านหนองโอ่งสิบอัมพวันจะมาลองได้สองกลอน ก่อนประวัติบ้านแล้วก็ก่อนล่า พี่น้องเอ๋ยไผว่าเมืองอีสานแรงให้จูงแขนผ้าไปเบิงฝนทั้งฟ้าตกหยาดย่อยห้ำพื้นอยู่บ่อเศร้า ข้าวและน้ำเครื่องอยู่ของกิน ดินดอนเขียวซุ่มเริงบ่มีแรง สนุกแปลงสนุกทางทางล่าสวนหัวไห ไทยหมูซุ่มพี่น้องได้หัวหาวว่าชื่นชม มือนี่ขอกราบกลมข้าว่าผู้มาฟัง ห้าสิบอัมพวันเสียงบ่ดังร้องบ่ดีให้คอยเชียร์เป็นแรงไว้ ขออภัยย่ามร่ำรองหาบ่ถูกทำน้องทางอาจารย์ผู้เพิ่นแต่ง แบ่งรอยยิ้มเพียงเล็กน้อยพ่อซุ่มคอยได้ซื่นใจในทอนฟังเอ่ย สวัสดีพี่น้องทั้งหลาย พร้อมตายายพี่ป้านา นมัสการหลวงพี่หลวงนา พี่เน้นหลวงตาพ่อพรามแม่ชี ขอทักทายท่านด้วยรอยยิ้ม ใจ มิ่มเพื่อสามัคคี ได้พบกันอีกแล้วคราวนี้ งานประเพณีร้องสารพัน วันที่17เดือนกันยา เราร่วมกันมาที่วัดจอมแจ้งบ้านผักน้ำหนองโอ่งรู้ดีทั่วกัน ดินแดนสวรรค์นั้นหนองกรุงใหญ่ จะเล่าประวัติเป็นมา ได้ศึกษารายงานพอเข้าใจความดีสำคัญยิ่งใหญ่ ร่วมแรงร่วมใจข้างพงพนา พ่อใหญ่พันและพ่อใหญ่ชิม ผู้นำทีมคือพ่อใหญ่บุญมาพศ2449พากันมาเสาข้างน้องริมป่า วังกระทงหรือองค์ละมัง อานิจจังมาสิ้นชี
ชีวา ตายข้างน้องแถวที่ทางป่า เลยขนานนามว่าบ้านหนองโอง ตั้งวัดชื่ออัมพวัน เจ้าอาวาสแรกนั้นพ่อจานพังดำรง พ่อใหญ่เขียนั้นคนซื่อตรง ผู้ใหญ่บ้านน้ององเป็นคนที่หนึ่ง จากนั้นถึงวันนี้110 ปีความดียังซาบซึ้ง เดี๋ยวนี้มีสองหมู่บ้าน หมู่7และ13ยังงามตราตรึง หมู่13พ่อผู้ใหญ่จำนง หมู่7นั้นเป็นพ่อมงคลใจถึง ท่านพระครูอัมพวันสารธรรม อดีตพระผู้นำได้เป็นที่พึ่ง หนององค์บ้านพัฒนา น้องกรุงใหญ่นำพาอบต.น่าถึง ท่านสมยศนายกใจถึง จึงจัดสารพันนั้นไปได้สวย พ่อพระสุขว่าการกำนัน สารวัตรก็สำคัญทั้งพ่อผู้ช่วย อบต.หนุ่มหล่อสาวสวย ช่วยกันจันลงมั่นคงประเพณี สุดท้ายอาวสาน ขอทุกท่านจงสุขี สุขี โชคดีมั่งมีเงินทอง ท่านกรรมการขอจอง รางวัลที่หนึ่ง ว่าข้า สารพันพร้อมใจกันกล่าวอำลา10 นิ้วขอวันทาก้มกราบลาท่านอาจารย์ พวกข้านั้นมีงานขอลาท่านกลับลำเนา โศกเศร้า และโศกาขอ อำลา และจากจร พวกข้าแสนอาวรณ์ไม่อยากจรแต่จำเป็น พวกข้าแสนลำเค็ญทุกใบเว้นหาเลี้ยงตน มีงานการกุศลโอกาสหน้าจะยังมี ขอน้อมผูกไมตรีโอกาสนี้จะมาเยือน ชาวสิทธิ์อัมพวันไม่ใช่เชื่อนจะมาเยือนถ้ามีงาน คอยท่านกรรมการจงสงสารสารพัน พวกข้าไม่มีทางจะอำพรางหรือไม่มา วันนี้ขออำลากราบเจหาสู่เรือนนอน พวกท่านได้รับพรเมื่อข้าจรและจากไป คอยท่านจงสดใสอนามัยจงสมบูรณ์ ลาแล้วท่านเจ้าคุณจงสุขีถูกท่านเถิด ลาแล้วท่านเจ้าคุณ จงสุขีถูกท่านเถิด ขอบคุณค่ะ